เออของรถพอมีกากบาทล้อไหม
อะไรว่า
กากบาทต่อล้ออ่ะ
ไม่มี
ต้องขออนุญาตเจมือครับไอ้ขออนุญาตจับ เอาเปล่า
กากบาทนะ
พูดเนี้ยต้องพูดบ่อยๆพอพอเดินไปดูอีกอันนี้ก็เหมือนกันครับ ไม่งั้นพูดทีเดียวจบเลยเอาต่อไป เดินมาอีกถ้าเดินไปดูก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
อันนี้จะเหมือนกัน
คือคือ
มือฝึกกล้ามเนื้อมือและสายตาที่สองที่สาม
อ่าแล้วก็ไปอีกอันนี้ก็เหมือนกันครับ
ไม่ขึ้นครับฝึกกล้ามเนื้อมือและสายตาและที่สองที่สาม
อืมอ่าแล้วแล้วให้ทางนู้นก็อธิบายเมื่อกี้ ให้เขาพูดว่า เขาพูดว่าบอกว่าคนนี้ชื่ออะไรนะ อ่าหมูหมูบอกบอกกรรมการหน่อยว่าทำอะไรอยู่ อ่าบอกที่บอกเขาดิ เออบอกเขาดิบอกเขาดิ ไม่คือบอกเขาบอกหมูบอกกรรมการหน่อยว่าทำอะไรอยู่ อ่าบอกเขาดิเขาบอก
ว่าบอกกรรมการหน่อยว่า
อ่า บอกชื่อก่อนดีบอกชื่อก่อน ผมชื่อ อ่ากำลังทำอะไรอยู่ อ่าเอาต่อเอาต่อ เอาต่อ วันนี้ทำอะไรครับบอกบอกเลย ไม่เคยบอกเคยบอกก่อน บอกว่าตอนนี้กำลังทำอะไร อ่าแล้วก็บอกว่าบอกให้ให้เขาแนะนำหน่อยกำลังทำอะไรอยู่
บอกว่าอาการ หน่อยว่าทำอะไรอยู่
บอกบอกชื่อก่อนบอกชื่อก่อนผมชื่อ
ผมชื่อนัทครับ
อ่ากำลังทำอะไรอยู่
ครับฟ้าครับครูครับ
เออต่อต่อต่อไปแนะนำอีก บอกครับบอกครับ
นายบอกกรรมการนี่ว่าว่าทำอะไรอยู่ครับ
ผมชื่อ ผมชื่อ
ชื่อเด็กนะ และชื่อถึง
อ่าไปต่อไปต่อ
เจอเสือ มาขอ เดินลายเดินลาย
เดี๋ยวเอา
ผมชื่อ กำลังทำอะไรอยู่ อ่าต่อต่อเหมือนกันไหมไปต่อพาต่อมาไป
ในโต๊ะปั้นดินน้ำมันครับหมูกลายนิ้วมือและคนตาและมีความคิดท่าน
อ่าให้บอกบอกให้เขาเขาบอกครูหน่อยว่าทำมาอยู่ไม่งั้นต่างคนต่างไม่รู้เรื่องกันเลย
มิ้นบอกเขาเองว่าทำอะไรอยู่
บอกชื่อก่อนบอกชื่อก่อนผมหนูชื่อ หนูชื่อ หนูชื่ออะไรอ่ากำลังทำอะไรอยู่ หืม เขาทำอะไรนะ กำลังทำอะไรสิงโต
มีบ้านเขา
เขากำลังทำอะไรสิงโตอยู่ เออเอาไปต่อไปให้เขาพูดให้ได้ ไม่งั้นกรรมการมาแต่คนนึงก็ทำตัวเองอยู่ไม่สนใจ บอกบอกชื่อก่อน ผม อ่ากำลังทำอะไรอยู่ ฮะ วาดรูปปูหรือว่าปั้นหรือหรือว่าปากติดปูหรือหรือทำอะไรก็หมดเออกำลัง ปั้นดินน้ำมันทำเป็นปู เอออ่าได้ครบแล้ว